สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานการยิงระยะนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการยิงระยะนะคะ โดยกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมนะคะ ตั้งค่า offset ให้เราเข้าไปที่ฟังก์ชันตรงเมนูดาวตรงนี้นะคะ จากนั้นไปดูที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะตั้งค่าการยิงเป็นแบบแรกนะคะ แบบไฟล์หนึ่งนะคะ ให้เรามาดูตรง เอฟ สอง กับ เอฟ สาม นะคะ หากเราต้องการยิงกับตัวหน้าเป้าปริซึมนะคะ ให้เรากด เอฟ สอง ที่เป้าปริซึมนะคะ ตรงนี้จะสามารถเลือกได้เป็น non prism กับตัวยิงกับแผ่นชีตนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะยิงกับตัวเป้าปริซึมนะคะ ให้เรามาดูที่ เอฟ สาม นะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ ให้เรา ตั้งค่านะคะเป็นลบสามสิบนะคะ หรือว่าศูนย์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะตั้งเป็นลบสามสิบนะคะ จากนั้นนะคะกด เอฟ สี่ Enter นะคะ แล้วกด เอฟ สี่ นะคะ อีกครั้งเพื่อเป็นการเซฟค่ะ ในเมนูตั้งค่านะคะ จะมีตัว เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเลเซอร์ส่องหมุดนะคะ ตรงนี้เขาจะไม่มีเลนส่องหมุดนะคะ เขาจะมีเป็นเลเซอร์นะคะ ชี้หมุดกับเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ให้เราทำการกดเปิดนะคะ กดที่ เอฟ สาม ค่ะ และ เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราทำการ ล็อกนะคะ ตัวแนวราบนะคะ และล็อกแนวดิ่งนะคะ และใช้ตัวเลนส์ส่องภาพวัตถุนะคะ ส่องไปยังตัวเป้าปริซึมนะคะ ผ่านตรงเลเซอร์นะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการกดปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการ หาค่ายิงระยะนะคะ และกด เอฟ หนึ่ง ค่ะ เพื่อทำการวัดค่ะ ค่าที่อ่านได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ค่าองศาแนวดิ่งกับค่าองศาแนวราบนะคะ ค่า เอส ดี จะเป็นค่า slope นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ สาม เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซน หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ หากต้องการที่จะทราบค่าตัวระยะนะคะ แนวราบกับแนวดิ่งให้กดที่สามเหลี่ยมตรงนี้อีกครั้งค่ะ ค่าที่ออกมาจะเป็นค่าระยะแนวราบกับระยะแนวดิ่งนะคะ เอช ดี นะคะ จะเป็นระยะตั้งแต่ตรงหมุดนะคะ ไปจนถึงเป้าปริซึมค่ะ จะอยู่ที่ สาม เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซน แล้วก็ ศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการยิงระยะนะคะ โดยกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ สำหรับราคาของตัวกล้อง DADI นะคะ ดี ที เอ็ม หกสอง อาร์ สี่ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์นะคะ เป็นขาตั้งกล้องขอบทอง ชุดเป้าปริซึมนะคะ ฐานพร้อมขาตั้งนะคะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมไม้ pole scale ขนาด สอง เมตรนะคะ แบตเตอรี่ สอง ก้อนพร้อมที่ชาร์จนะคะ รวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกล่องกันกระแทก ลูกดิ่งผ้าเช็ดเลนส์นะคะ คู่มือการปรับตั้งปรับแก้นะคะ คู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สินค้านะคะยังรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ฟรี calibrate สองครั้งภายใน หนึ่ง ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาดูสินค้าสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูคลองสองรังสิตนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์นะคะที่ เอส ไอ ไอ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ